ชื่อของคุณได้มีการจัดส่งของไปยังประเทศจีน ซึ่ง ของที่คุณจัดส่งนะคะ เป็นสิ่งผิดกฎหมายค่ะปลายทางผู้รับชื่อคุณหลี่ผิง
หลี่ผิง ชื่อมันไม่คุ้นนะคะพี่เพราะเพื่อนหนูชื่อหลี่หัวค่ะ
ค่ะ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวค่ะคุณ วานีฟังดิฉันก่อนนะคะ
ค่ะ
ชื่อของคุณได้มีการจัดส่งของไปยังประเทศจีน ซึ่ง ของที่คุณจัดส่งนะคะ เป็นสิ่งผิดกฎหมาย ซึ่งมีพาสปอร์ต 12 เล่ม บัตรเครดิต8ใบ กับเสื้อผ้าอีก 6 ชุดนะคะ
แสดงว่าไม่ใช่ค่ะเพราะว่าที่ส่งให้เพื่อนนะส่งล่าสุดไปที่ญี่ปุ่นค่ะพี่เป็นดิวโดค่ะเป็นปอมา8อันแล้วก็เป็นอีกกระป๋อง3อันค่ะ
ค่ะ
ใช่ถ้าเป็นพาสปอร์ตไม่น่าส่งนะคะพี่เพราะว่าน่าจะเป็นมีกระป๋องปลอมก็เป็นพวกยาปลุกเซ็กอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะน่าจะโทรผิดแล้วแหละค่ะ
แต่ว่าในระบบ ขึ้นว่า ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าในระบบขึ้นเป็นชื่อของคุณนะคะ
เป็นวันนี้เลยศรีสกุลเลยใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นดิ
ชื่อซ้ำไหมเอ่ยนายนะคะ
ฉันต้องสอบถาม ค่ะ ปลายทางผู้รับชื่อคุณหลี่ผิง
หลี่ผิง ชื่อมันไม่คุ้นนะคะพี่เพราะเพื่อนหนูชื่อหลี่หัวค่ะหลี่ผิงไม่น่าจะใช่อะค่ะ
ค่ะ
ถ้าหลี่หัวน่าจะใช่ หลี่หูหลั่นสุนอะของคน
แต่ว่าชื่อที่ในระบบที่คุณที่จัดส่งไปนะคะ
ไม่น่าจะผิดอะ
เป็นชื่อของคุณหลี่ผิงค่ะ
หลี่ผิงไม่ใช่ค่ะถ้าหลี่หัวใช่ หลี่หูแหละตูดหลี่หูหลันสุนอะไรเงี้ยได้ค่ะใช่
ค่ะ
หลี่ผิงไม่น่าจะใช่นะ
เบอร์โทรศัพท์หนึ่ง
ค่ะค่ะเบอร์
ก็อาจจะมีคนแอบอ้างชื่อของคุณนะคะ
อ๋อค่ะเอาเบอร์มาค่ะ
เบอร์โทรศัพท์1139
หนึ่งค่ะ139ค่ะ
ค่ะ1
ถูกใจ ไลค์เลย